สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเคส Falcam ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ มันจะดีจะเจ๋งแค่ไหน ทำไมผมถึงเลือกใช้ วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำไมผมถึงเลือก Falcam นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยดูคนต่างประเทศใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเขาใช้กล้อง Canon ใช่ไหม แล้วเขาใช้เคสของ Falcam เนี่ยแหละ ไปเห็นครั้งแรกอะรู้สึกว่า Ecosystem มันดีมาก คือมันแบบว่าใส่ง่าย มันทำอะไรเร็วไปหมดเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องต่อพวก connector ระหว่างของชิ้นหนึ่งกับของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมสมมุติเลย ผมมี Handle อยู่ใช่ไหม Handle ตัวเนี้ย แล้วมันยังแยกกันได้อีกนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เนี่ยมันต่อง่ายอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราจะเอาลงเคสใช่ไหม เราก็แค่สไลด์เข้าไปนะครับ สไลด์จากจุดนี้ อันนี้มันเข้าแล้วแหละ แต่เราสามารถเลื่อนตำแหน่งมันได้ตรง top แล้วเราก็ปล่อยมัน เนี่ยมันก็ล็อก แล้วมันก็อยู่ พร้อมที่เราจะออกไปถ่ายแล้วนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเคสนะครับของ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ อันนี้ผมใช้อยู่คือ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ เนาะ รูปร่างเนี่ยสวยงามมากนะครับ คือที่ชอบเลยมันง่ายนะครับ Ecosystem มันดีทุกอย่างเลยนะครับ แต่บางอย่างก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยแบบรวมๆน่าจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งที่ผมซื้อมานะครับ ก็มีเคสนะครับ จริงๆผมซื้อของ เอฟ เอ็กซ์ สาม มาด้วย แต่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะ มันใช้เคสเดียวกันได้นะครับ แล้วความเจ๋งของมันอีกอย่างหนึ่งครับ ตอนซื้อมาตัวเคสเนี่ยมันแยกกันเป็น สาม ชิ้นนะ อันนี้ที่ประกอบเข้าไปคือมีเพจล่างนะครับ เพจข้างๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ สามารถถอดออกได้นะ ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราอยากใส่ไอ้ Top Handle ของ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ ที่มันใส่ไมค์เสริมได้นะครับ เราก็สามารถถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น Top Handle ของกล้องเองเลยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่คิดว่าจะใช้ไมค์ของมันอยู่แล้วนะครับ ของ Top Handle ของมันอะเพราะว่ามันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ความรู้สึกผมนะ เวลาถ่ายอ่ะ ผมต่อพวก wireless นอกอยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็น sound boom เลยนะ จะไม่ค่อยแบบติดไมค์หัวกล้องเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นไมค์หัวกล้องเนี่ย ผมก็จะเอาไมค์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมาติดนะครับ ก็คือเป็นไมค์ Rode นั่นเองนะครับ สิ่งต่อมาที่ผมซื้อนะครับ ก็มี Top Handle นะ Top Handle ตัวเนี้ยมันเจ๋ง เจ๋งนะ คือมันสามารถแยกออกจากกันได้เนี่ย เห็นไหม แล้วเราเอาไปแบบประยุกต์ทำเป็นนู่นนี่นั่นได้ เนี่ยครับเนี่ยมันประกอบกันแบบเนี้ยเสร็จแล้วนี่คือการ connect กันเห็นไหมมันมันค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ อย่างถ้าเรานะครับไม่ใช้ top ใช่ไหมเราอยากเอามาไว้ข้างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นแบบถ่ายแนวตั้งได้แบบเราสามารถถืออย่างเงี้ยได้เลยเห็นไหมคือมันเจ๋งอะทุกอย่างมัน connect กันได้หมดนะครับคือเราจะรู้ได้ไงว่ามัน connect กันได้นะครับมันจะบอกว่าขนาดเพจอะเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ด้านล่างของตัวล็อกนะครับไม่รู้เห็นไหมนะครับ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะ insert ให้อีกรอบอย่างอันนี้มันเป็น เอฟ ยี่สิบสอง ใช่ไหมด้านบนมันก็จะเขียนเลยนะครับอย่างด้านบนของตัว rig นะครับมันก็จะเขียนเลยนะครับว่าเป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับเนี่ยข้างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็น เอฟ ยี่สิบสอง หมดเลยเนี่ยแล้วด้านข้างนี้อีกมันก็จะเป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือเราสามารถซื้อ top handle มาตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยเราจะใส่ด้านล่างนี้ก็ได้เนาะเนี่ยใส่ด้านข้างแล้วกลายเป็น side ก็ได้เนาะ ใส่ด้านข้างปุ๊บใส่ด้านข้างนี้ก็ได้นะครับเลือกได้เลย เนี่ย ถ่ายแนวนี้หรือว่าจะจับยังไงก็ได้คืออยู่ที่เราประยุกต์เลยนะครับ คือเรามี top handle อันเดียวใช่ไหมเราใช้ได้หลายหลายอย่างเลย เนี่ยคือความเจ๋งของ Falcam Ecosystem ของเขาเลยนะครับ เจ๋งมากๆผมชอบตรงนี้เลยผมเลยซื้อนะครับ <laughs> คือดูแล้วมันอะไรมันง่ายไปหมดแล้วมันถามว่าล็อกแน่นไหมคือล็อกแน่นนะล็อกอยู่เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่ามันล็อกไม่อยู่นะครับเลนส์ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะจริงๆอะผมสั่งมาแบบ full rig เลยแต่ตอนนี้ผมยังประกอบไม่เสร็จผมก็เลยเอามาเท่านี้ก่อนเท่าที่รีวิวได้เนาะอย่างต่อมานะครับเป็น side handle นะครับอันนี้ผมสั่งเป็นมือซ้ายมาเนาะนี่ สวยงามมากคืออีกอย่างหนึ่งที่ซื้อนะก็เพราะว่าความสวยของมันนี่แหละสีนู่นนี่นั่นมันแบบดูดีอะเนี่ยโลโก้มันเท่มากที่เป็นภาษาจีนเล็กๆอะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า Falcam ภาษาอังกฤษนะครับตรงด้านเนี้ยเขาก็จะให้เพจ เอฟ ยี่สิบสอง มาเหมือนกันนะครับข้างบนเนี่ย คือเราสามารถต่อ connect ได้เลยถ้ามันเป็น เอฟ ยี่สิบสอง เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม มันจะประหลาดแบบคือคุณสามารถเอาอะไรมาต่อก็ได้นะครับผมลองให้ดูอันนี้ผมแบบต่อแบบไม่มีความหมายเลยนะเนี่ยเห็นไหม มันต่อได้แบบ น่าทึ่งนะครับคนออกแบบแบบเก่งมาก อย่างที่ผมสั่งมาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วมันก็จะมี hot shoe ให้ใส่ด้วยเนาะเนี่ยใส่ใส่ได้นะครับเราจะเอาเกลียวอะไรมาไขอีกก็ได้นะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมสั่งมาเป็นตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็กนี้มันเด็ดยังไงนะครับจริงๆอ่ะผมใส่เพจนี้ไว้แล้วจริงๆมันให้เพจมาสองอันนะจะเป็นเพจที่ top handle เนี่ยที่หมุนเข้าไปแล้วผมหมุนเข้าไปเพราะว่าความเจ๋งของมันคือตรงนี้นะครับผมจะใส่มันเข้าไป สมมุติว่าใส่ จึ๊บนี่ล็อกแล้วใช่ไหมอันนี้คือต้องซื้อแยกกันหมดเลยนะปกติถ้าเรามีจอนะครับจอมอนิเตอร์นี่ผมจะไข เอฟ ยี่สิบสอง ไว้ที่จอมอนิเตอร์เนี่ย เอฟ ยี่สิบสอง เราก็สามารถ Quick Release มันได้เลยนะครับอาจจะใส่แบบถูกด้านผิดด้านบ้างเนอะเพราะว่าผมก็ เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วแล้วถามว่าแน่นไหมคือแน่นมากนะครับ เราล็อกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จอเนี่ยสามารถบิดได้นะครับแต่ต้องปลดก่อนเวลาถ่ายก็รวดเร็วมากเวลาจะปรับก็แค่หมุนด้านนี้ ตัวเล็กนี่เนี่ยแล้วเราก็ล็อกถ่ายมุมต่ำเห็นไหมเราก็จะได้กล้องมุมต่ำ ฟืบเจ๋งเจ๋งมากนะครับ เนี่ยเวลาปลดเอาออกไม่ใช่จอแล้ว รู้สึกว่า เกะกะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แค่ถอดตัว plate ที่ติดไว้กับจอนะครับ ก็จบแล้ว เนี่ยเราก็ไป set up แบบเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันมันสะดวกจริงๆนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ซื้อมาก็คือเป็นแบบ วงกลมนะครับ อันนี้ลองลองดูเขาเรียกว่า mushroom นะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาต่อแบบนี้นะครับ มันคือการทดลองทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม ด้านนี้ รู้สึกว่าแน่นนะครับ เห็นเป็นวงกลมๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย เห็นเป็นวงกลมๆอย่างนี้แน่นอยู่นะครับ นี่ด้านนี้ นี่เวลาถือ หรือว่าเราจะถ่ายมุมต่ำเราก็ใช้ top handle ก็คือครบเลยนะครับ ตรงนี้ แต่จริงๆก็ถ้าแนะนำให้ซื้อก่อนเนี่ย ก็จะเป็น ชุดนี้เลย เนี่ย คือเป็นชุดที่สะดวกมาก หรือว่าใครงบงบจำกัดเนี่ยก็แนะนำเป็น top handle นะ ตัวหนึ่งมันง่ายมากเลยนะครับเนี่ย ผมจะขยับ top handle นิดนึง ก็สามารถทำได้แบบง่ายๆ ความเจ๋งของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ System มันเนี่ยทำให้เราเสียเงินไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ ก็คือด้านล่างเห็นไหม ด้านล่างเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ด้านล่างของกล้องตัวนี้มันจะเขียนว่า เอฟ สามสิบแปด กับ เอฟ ห้าสิบ มันคือขนาดของ plate นะครับ ความเจ๋งของมันคือถ้าคุณมี เอฟ สามสิบแปด เนี้ยคุณก็เอามา connect กันได้เนาะมันจะมีตัวขายแยกอยู่นะครับ อย่างเนี้ยเป็นเพจของมันที่ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้ผมจัดเพจใหญ่มาเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นกับขาตั้งกล้องตัวที่มันใหญ่เนี่ย มันจะได้แบบน็อตล็อกให้แน่นหนาเลยนะครับ มันเป็นเพจสำหรับ Quick Release นะครับ มันจะบอกหมดว่าใส่อะไรได้บ้าง แล้วเราสามารถปรับน็อตได้หมดเลยเห็นไหม ขยับรูนึงกลายเป็นอีกเพจหนึ่งสามารถใส่กับอีกเพจหนึ่งได้ เพจนี้นะครับ คือมันสามารถใส่กับเพจ Manfrotto ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเพจอื่นอะไรเนี้ย มันจะบอกไว้หมดว่าให้ขยับน็อตนี้มาตรงนี้อะไรเงี้ย คือมันมันบอกละเอียดแล้วมันก็คิดมาดีมาก อย่างอันนี้นะครับ มันคือ เอฟ ห้าสิบ ถูกไหม มันเป็น Quick Release ของ Falcam เอฟ ห้าสิบ แล้วความดีงามของมันก็คือตูดผมเป็น เอฟ ห้าสิบ ใช่ไหม ผมสามารถทำงี้ได้เลย เนี่ย อันนี้ล็อกแล้ว โดยที่เราไม่ต้องใส่เพจกับกล้องเลย เพราะว่ามันมีเพจมาให้อยู่แล้ว เนี่ย แล้วมันแบบ มันแน่นมากนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าใครมีขาตั้งกล้องที่แบบเพจไม่ค่อยดี แล้วเอาตัวนี้ไปไปแทนที่นะครับ คือใส่คาไว้เลย เพจที่มันไขยากๆเงี้ย แล้วเราเอากล้องไปวางได้เลย ผมว่ามันเป็นอะไรที่รวดเร็วมาก เวลาจะเอาออกมาก็คือ ปลดนะครับ ปลดด้านนี้ นะครับ เวลาจะวาง เดี๋ยววางให้อีกทีนึง แต่แต่เราต้องวางให้ชัวร์นะ เนี่ยให้มันแบบเดินไปข้างหน้า พอมันเดินไปข้างหน้าแล้วมันดังแก๊กปุ๊บ ก็คือเข้าจบใต้ตูดมันก็จะมีให้ใส่น็อตแบบล็อกได้แน่นหนานะครับ เนี่ยเจ๋งมาก เป็นเคสที่รู้สึกว่าใช้แล้ว ชอบนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือสีมันรูปร่างมันมันดูแบบสวยนะครับ สองก็คือระบบที่เขาค่อนข้างคิดมาโอเคนะครับ แต่ก็ยังงงๆแบบบางจุดอยู่นะ แบบยังรู้สึกว่ามันล็อกยังไงมันอะไรยังไงนะครับ แบบไอตัวเนี้ยมันมันรู้สึกว่ามันยังเล่นแบบงงๆอยู่ คือบางทีอ่ะมันก็หมุนไปซ้ายขวาได้ บางทีผมปลดแล้วมันก็ยังแบบไม่ไปอย่างเงี้ยผมก็งง เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย อย่างอันเนี้ยผมกะทำเป็นเซตใหญ่เลยนะ ตัวเนี้ยผมจะไขเข้ากับตูดกล้องเนี่ยไขไปแน่นๆเลยน็อตสองตัวนะ มันก็จะกลายเป็นเพจอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่พวกแบต V-mount อะไรเข้าไปได้จะได้ถ่ายนานๆ ตูด base plate เนี่ยผมก็ใส่เป็นเพจแบบของมันเนอะ เอฟ ห้าสิบ แล้วเวลาผมเอากล้องขึ้นขาเนี่ยผมก็แค่เอาไอ้เพจเนี้ย ไว้บนขาเลยนะ แล้วผมก็ทำการแบบใส่เข้าไปเป็น Quick Release มันก็ แน่นแบบแน่นมาก คืออันนี้เป็นเพจขนาดใหญ่สุดของเขาแล้ว มันสามารถรองรับกล้องใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับ มันจะมีแบบยาวกับแบบ square นะครับ คือลองไปดูในเว็บกันครับ มันเสียตังค์ได้อีกเรื่อยๆเลยครับสำหรับเคสของ Falcam นะครับ จริงๆมันยังไม่จบแค่นี้เนอะ สมมุติว่าเราไม่อยากถอดเคสแล้วเอาไปขึ้น Ronin เนี่ย เขาก็มีตัวที่แบบไปต่อกับ Ronin อาร์ เอส สาม อะไรอย่างเงี้ย ขายแยกอีกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> คิดมาให้เราบานปลายไปเรื่อย แต่ถ้ามีครบเราก็สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับการทำงานแบบ Run and Gun แล้วก็กองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ อันนี้ผมพูดถึงว่าเราใช้แบบว่ากองที่ค่อนข้างที่จะขึ้นไปแบบถ่ายงานจริงจังและเราอยากได้เคสอยากได้ rig อยากได้อะไรที่มันแบบสะดวกตอบโจทย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสที่ตอบโจทย์ของผมนะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์สักบาทเดียวนะครับ ซื้อมาใช้เองล้วนๆนะครับ เห็นแล้วมันมันชอบนะ มันมันสวย อันนี้ พูดย้ำอย่างนี้เพราะว่ามันมันสวยจริงๆนะครับ ตัวจริงมันแบบสีมันสวยอะไรไปหมดเนี่ย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าเคส Falcam ที่ผมเอามาป้ายยากันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆบางคนจะโดนยากันไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เสพจากช่องต่างประเทศเนี่ยแล้วก็โดนยามาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปสอบถามทางร้าน Alpha Wolf ได้นะครับ เพราะว่าร้านเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ขายพวกเคสของทาง Falcam อยู่แล้วเนาะก็ลองไปสอบถามกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีของอีกมากมายเลยที่อยากเอามาป้ายยาของ Falcam ผมขอเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอผมจัดเซตเสร็จแบบ full rig เลยอะผมจะเอามาให้ดูอีกทีนะ เพราะว่าปีนี้ผมตั้งใจว่าผมอยากจะไปแบบวิดีโอแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ก็อยากเอามันให้สุดไปเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ